เตรียมตัวช็อก มือถือรุ่นใหม่ที่รอคอยอาจจะไม่เหมือนที่คิด OPPO Reno 15 ที่กำลังจะเปิดตัวทั่วโลกอาจมีสเปคที่ไม่เหมือนกับรุ่นที่ขายในประเทศจีน แล้วแบบนี้เราจะได้อะไรกันแน่ ข่าวลือหนาหูว่า Oppo กำลังจะเปิดตัว Reno 15 ซีรีส์ในประเทศจีนวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้ https colon slash slash specfo com slash web slash leak spec of oppo reno หนึ่งห้า oppo reno หนึ่งห้า pro slash สามเก้าแปดหนึ่งหกห้า แต่เดี๋ยวก่อน มีข่าววงในจาก Smart Pre https colon slash slash www smartpre com slash buy slash exclusive ขีด oppo ขีด reno ขีดหนึ่งห้าขีด going ขีด global ขีด with ขีด different ขีด internals ขีด compared ขีด to ขีด china ขีด model slash บอกว่ารุ่นที่จะวางขายทั่วโลก global จะไม่เหมือนกับรุ่นจีนทั้งชิปเซ็ตและดีไซน์ แล้วทำไมต้องทำแบบนี้ ดูเหมือนว่า Oppo จะแบ่งสเปคตามภูมิภาคอย่างชัดเจนสำหรับมือถือระดับกลางรุ่นใหม่นี้ ซึ่งอาจเป็นกลยุทธ์ทางการตลาด หรืออาจมีเหตุผลด้านต้นทุนการผลิตเข้ามาเกี่ยวข้อง แต่ผู้บริโภคอย่างเราจะได้ประโยชน์จริง ๆ หรือ ถ้าใครสนใจมือถือ Oppo รุ่นปัจจุบันตอนนี้ในไทยมี OPPO Reno สิบสี่ ห้าจี ราคา หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท Shopee https colon slash slash geeko asia ddfo lazada https colon slash slash geeko asia สี่เก้าห้า ev ศูนย์ ph และ OPPO Reno สิบสี่ Pro ราคา สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท Shopee https colon slash slash geeko asia ศูนย์ เจ หก pd lazada https colon slash slash geeko asia wing สี่ห้าสี่เก้า ให้เลือกซื้อกันได้ มาเจาะลึกสเปคที่อาจจะของ OPPO Reno 15 รุ่น Global กัน หน้าจอ OLED ขนาดใหญ่ หกจุดห้าเก้า นิ้วความละเอียด หนึ่งจุด ห้าเค คมชัดสุดๆ พร้อมอัตรา refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ภาพลื่นไหลไม่มีสะดุด ชิปเซ็ตไฮไลท์สำคัญ คาดว่าจะเปลี่ยนมาใช้ Snapdragon เจ็ด Gen สี่ แทนที่ Dimensity ในรุ่นจีน ซึ่งอาจจะให้ประสิทธิภาพที่แตกต่างกัน แต่ Snapdragon เจ็ด Gen สี่ จะดีกว่า Dimensity จริง ๆ หรือ นี่แหละคือจุดที่น่าถกเถียง แบตเตอรี่ จุใจถึง หกพันห้าร้อย mAh ใช้งานได้ยาวนานตลอดวันแถมยังรองรับการชาร์จเร็ว 80W ชาร์จแป๊บเดียวเต็ม กล้องถ่ายรูปก็ไม่ธรรมดา กล้องหลัง สาม ตัว กล้องหลัก ห้าสิบ เอ็ม พี กล้อง Ultra-wide แปด เอ็ม พี และกล้อง Telephoto Periscope ความละเอียด ห้าสิบ เอ็ม พี ซูมแบบ Optical สาม ห้าเอ็กซ์ ซูมได้ไกลภาพไม่แตก ฟีเจอร์อื่นๆ Wi-Fi เจ็ด เร็วแรงทะลุนรก เอ็น เอฟ ซี แตะจ่ายเงินง่าย เซ็นเซอร์แกนลายนิ้วมือใต้จอ สะดวกปลอดภัย และระบบปฏิบัติการ Android 16 ใหม่ล่าสุด คาดว่า OPPO Reno 15 ซีรีส์รุ่น Global อาจจะเปิดตัวในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบหก ปีหน้า รอกันอีกนิดนะ แล้ว OPPO Reno 15 เวอร์ชันจีนล่ะ รุ่นที่เตรียมเปิดตัวในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้จะมีสเปคที่แตกต่างกันพอสมควร หน้าจอ OLED ขนาด หกจุดสามสอง นิ้ว เล็กกว่ารุ่น Global เล็กน้อย แต่ความละเอียด หนึ่ง ห้าเค และ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์เท่ากัน ชิปเซ็ต Dimensity แปดสี่ห้าศูนย์ อาจจะเน้นเรื่อง เอ ไอ หรือการประหยัดพลังงาน แบตเตอรี่ หกสองศูนย์ศูนย์ mAh รองรับชาร์จ 80W เช่นกัน ความแตกต่างที่ชัดเจนที่สุดคือกล้อง รุ่นจีน ข่าวลือว่าจะใช้เซ็นเซอร์หลักความละเอียดสูงถึง สองร้อย เอ็ม พี ภาพคมชัดสุดๆ พร้อมด้วยกล้อง Ultra-wide ห้าสิบ เอ็ม พี และ Telephoto Periscope ห้าสิบ เอ็ม พี ซึ่งน่าจะให้คุณภาพของภาพที่ดีกว่า แต่ความละเอียดสูงขนาดนั้นจำเป็นจริง ๆ หรือ บางคนอาจจะมองว่าเป็นการตลาดมากกว่า สรุป OPPO Reno 15 Series ดูเหมือนจะมี สอง เวอร์ชันที่แตกต่างกันอย่างชัดเจน โดยรุ่น Global อาจจะเน้นที่แบตเตอรี่และความหลากหลายในการใช้งานส่วนรุ่นจีน อาจจะเน้นที่กล้องถ่ายรูปและประสิทธิภาพในการประมวลผล แต่สุดท้ายแล้วรุ่นไหนจะตอบโจทย์การใช้งานของเรามากที่สุด ที่มา Gizmochina https colon slash slash www gizmochina com slash สองศูนย์สองห้า slash หนึ่งหนึ่ง slash หนึ่งสาม slash global ขีด reno ขีดหนึ่งห้าขีด snapdragon ขีดเจ็ดขีด gen ขีดสี่ขีด different ขีด from ขีด china ขีด version slash คำถามชวนคิด คุณคิดว่าการแบ่งสเปคตามภูมิภาคเป็นเรื่องดีหรือไม่ คุณให้ความสำคัญกับอะไรมากกว่ากัน แบตเตอรี่ที่อึดทนหรือกล้องถ่ายรูปที่คมชัด คุณคิดว่า Snapdragon เจ็ด Gen สี่ จะสามารถสู้กับ Dimensity แปดสี่ห้าศูนย์ ได้หรือไม่ อย่าลืมคอมเมนต์บอกความคิดเห็นของคุณด้านล่างได้เลย เราอยากรู้ว่าคุณคิดอย่างไร